เอาละทุกคน เราอยู่กับนาคีนะครับ ซึ่งอ่า นาคีก็อยู่กับเราเหมือนกัน เราอยู่ในเกมอะไรนะเกมอะไรนะ ห้ามกรีดร้องด้วยกัน นะครับเห็นไหมว่าไมค์ด้านล่างขวาเราขยับ
โอ้โห มันดังจังวะ
นั่นสิ ดังมากนะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาอ่าสิบสิบหกนาฬิกา
กูกลัว กูกลัว
กูกู
กูตาย
เอาตุย นะครับ โอเคครับตอนนี้
โอ้ย โอ้ย
ไม่ต้องถามนะครับ ว่าทำไมเวลามันกลับมาเป็นสิบห้านาฬิกานะก็
เราค่อยๆวะ
นั่นแหละ ดังที่เห็นไปเมื่อกี้เลยนะครับ flashback
กูตาย
เอาตุย
โอเคโอเคโอเค
เราจะเก็บแบตนะแล้วก็เดินไปข้างหน้า นะครับตามลูกศร
เอารูปละ
ลูกศรบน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 ซ้ายบนซ้ายใช่
เออเข้านี่แหละเข้านี่แหละ
นะที่นี่เป็นอ่า
ที่มีแบตมีแบตมีแบต
Bleakstone Ruins คืออะไรไม่รู้แต่มีแบตนะผู้ชมนะครับ ตอนนี้ สี่โมงจะครึ่งจะห้าโมงแล้ว ในเกมนะในเกมอันนั้นไงอยู่ตรงนั้นเพิ่งเห็น
ไหนไหนไหน
เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นนะเออนั่นน่ะตรง
ไหนไหน อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกู
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้นี่นี่นี่
แกะ เกือบตุยครับแชะดังไปหน่อยโทษโทษที่เราจะได้กรีดแบบเต็มที่นะครับเราจะได้
มันมันน่ากลัวจังวะ
เราคิดว่าเราเล่นเกมเอ่อ Marvel Rivals อยู่เลยจะได้ไม่น่ากลัวนะเออ
อยู่ใครสงสัยนะครับว่าจะผ่านเกมนี้ยังไงก็คือเราต้องรอให้ถึงประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเช้านะครับ
เสร็จแล้วนะเฮ้ย แปดโมงแปดโมงแล้วก็เดิน
เราถึงจะรอดออกไปได้
เดินตามหาสถานที่อะไรไม่รู้ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่แปดโมง
อ่าถ้า ตรงไหนมี jump scare เราก็จะไม่ขึ้นให้นะครับเพราะว่าเราจะไม่บอกนะฮะว่าตรงไหนผีหลอก
ไปเถอะไปเถอะ อะไรอะ
อะไรแวะ Oh my gosh ไม่สนหรอกถ่ายรูปไปถ่ายรูป
อะไรอะ เชียงอะไรอะเชียงอะไร
เนี่ย มาเร็วเข้ามาเร็ว ถ่ายรูปด้วยกันโจ๊ะ ทำไมถึงนี้มันแดงจังเลย อ๋อ Radio Tower
โอเคโอเค
มีบันไดด้วยว่ะ นะตอนนี้เป็นเวลาอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไอ้มันมีที่หยดแถวนี้วะ อุ้ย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 บันได บันไดครับผู้ชมโอ้ผมเจอแบตครับเจอแบต แบตเตอรี่ นะตรงเก็บนะแล้ว What the heck was that bro โอ้ โอ้โหมันสุดยอดเลยมาตรงนี้สิว้าวไม่เห็นมีอะไรเลย มันต้องเข้าไปจริงๆเหรอ
โอเค เออ ขอบคุณนะ
Ivy Leash อะไรคือ Ivy Leash โดนแน่ๆเลยอ่ะ โดนแน่ๆซาวมาแล้ว
โอ้ย
เอาไม่อุ้ยตรงนี้มี
อะไรวะ
มีมีมีคัมภีร์
อะไรวะ
มีไม้กางอุ้ย ไม้กางเขนนะครับซึ่งตรงนี้ปลอดภัย
มันต้องมีสักอย่าง
ปลอดภัยปะวะตัวเดินไปกูเจอแน่นอนนะฮะ ซึ่งเราจะไม่กรี๊ด นะครับเพราะเราไม่กลัว นะ
กูกลัว
กูกลัว ทำไมมันสูงจังเลยอ่ะคุณดูตรงหน้าต่างสีมองออกไป ครับอ่า พี่แท็กครับผมเมื่อแล้ว
อุ้ย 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 อู้อู้อู้
กลัวเลย
อ๋อนี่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 
เฮ้ยมีให้ถ่ายรูปนะอ่าถ่ายถ่าย แชะสวย
เอาแบตก่อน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 
นะครับแล้วเราก็ได้แบตนะ
โอ้
นะตอนลงนี่แหละตอนลงนะโดนแน่ๆนะผู้ชมหลับตา นะพอเราก็หลับตาอยู่เหมือนกันถ้าหลับตากูจะเดินได้ไง นะดูดูเพื่อความเต็มจอนะครับนะใครที่ดูครึ่งจอเนี่ยไม่ได้นะ กูโดนแน่ๆ ไม่กูโดนแน่ๆมา
มันต้องจะมันต้องจะเอแน่นะ
มาด้วยกัน
ไม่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 หรอก
โดนด้วยกัน เออมันไม่เอาแล้ววะเฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้โหแม่งซาวโคตรหลอน
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย <coughs> นะครับ สบายสบายใช่ไหม เยี่ยวลาเรียงคนเล่น
ไม่เลยสักนิด
เจออะไรปะจ๊ะ อันนี้เหรอ อ๋อมันคือสนามรบว่ะ บัง
แล้วกูไปอยู่ที่ทำไมวะ
มันเหมือนบังเกอร์อะ น่าจะอยู่ในนี้นะเดาเฮ้ยนี่ไง
อ๋อนี่ไง
แชะ
หาแบตก่อนไหมหาแบตก่อนไหม
เออเข้าข้างในแล้วแหละ <coughs> ติดอะไรวะเข้าไปดี อ่ะเก็บเก็บอันนั้นคืออะไรอ่ะหมวกวิบวับอ่ะ อ๋อเก็บหมวกเก็บหมวก
ต้อง เออเสียง
ถ่ายรูป
เสียงเฮียอะไรวะเอาถ่ายรูปหัวก่อน
ใช่ อู้ Jesus bro เราจี้สัตว์ลังดังไว้หน่อยแหละ
เจออะไรอ่ะ
เจอคนห้อยหัวลงมาทักทายแบบ what the fuck
โอ้โหดีนะไม่ใช่กู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดอะไรวะกูมากูติดกูติด
กระโดดใช่ปะ
เออใช่ใช่ น่าจะเป็นเกมแนว roguelite นะทุกคนแบบว่าด่านเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ซ้ำกันทุกๆทุกๆตาเล่นนะครับผม
เออ เออภาพก็ไม่ต่างจาก Genshin Impact หรอกแค่มันมืดนะ
โอ้โห
โอ้โหเก็บยากว่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเจอที่ซ้ำละ นั่นคือสุสาน
โอ้ยสุสานนะ เหมือนเราเคยมาละ
อู้กล้องกล้องกระพริบ ใครวะ ใครมาแอะแอะเนี่ยวะ เว้ยโรคจิตโอเว่นเข้าเร็ว
เสียงเฮียนะ วิ่งเลยเพื่อน
โรคจิตมันมาแล้ว
เราต้องหาแบบ
อุ๊ย what the hell ทำไมกูต้องโดนคนเดียวด้วย
เออ ไม่ได้แดกกูหรอก กูโดนกูโดนด้วยกูโดนด้วย
โดนด้วยใช่ไหมโดนทุกคนนะฮะโอเคครับ
ใช่กูกูโดนด้วย
เราจิตใจแข็งแกร่งฮะ
เราเข้าไปก่อนไหมอะรู้สึกเข้าไปก่อนอบอุ่นมากกว่านะเว้ยดีกว่าเดินอยู่
ไม่ไม่ไม่ อบอุ่นบ้าเล้ยใครก็ไม่รู้นอนอยู่บ้าง
ขางๆเนี่ย <laughs>
แต่มันไม่มีแบตให้เราหรอนี่แบตจะเน่าปะเนี่ย มันต้องรีบไปแล้วอ่ะ โอ้ what
โอ้โห
อะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไร
อืม
อีมิงเหรอ อีมิงเหรอ
คนละ คนละเรื่อง
ตอนนี้แบตสี่ขีดแล้วนะ อุ้ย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 
อะอะไรอ่ะ
อะไร
หินขยับได้หินขยับได้
ลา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 
โอ้โห
มึงอยากกระชากกูไปหามึงก็พออีบ้านนอก นะครับ โอ้ย อีบ้านนอก
โอ้ย
ตอนนี้แบตเราเหลือสามก้อนแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้
ขอร้องครับ คุณโบสถ์
โอ้ยเจอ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 
อุ้ยโอเค กูเดินใส่เลยกูไม่สนละ นะโอ้ยใครวะนะ <laughs> เมื่อกี้ใครอ่ะ
อืมอืมกูไม่เห็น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 อะไรทั้งนั้นกูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นกูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นจริงเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นจริงไม่เห็นจริง
รอบเดียวผ่านเพราะเกมเนี้ยชิลเกิน
จะตีห้าละอย่างน้อยก็จะตีห้าละ
โอ้ยโอ้โหป้า
โอ้ย
โอ้สุดยอดเลยประตูเปิดต้อนรับอบอุ่นมาก
โอ้ยเสียง คนเดียวเหรอ
ไม่โดนก็ไม่ใช่เกมนะเกมเนี้ย
เออ ไอ้สาวมาสาวมา
สุดยอดเลย Holy Jesus Christ กูจะตกใจไหนก่อนดี กูจะตกใจไหนก่อนดีแล้ว
เออน่าจะสุดท้ายละ
จริง สุดท้ายของค่ำคืนโอ้โห
อืม อืม
ตึกอย่างยาก
แบบตรงนี้แบบตรงนี้เจอเจอเจอรูปเจอรูปถ่ายเจอรูปถ่ายตรงนี้เจอรูปถ่ายตรงนี้
โอเค
โอเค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 
หยิบครับในรูปถ่ายวะ เร็ว
นี่นี่นี่
มันจะเช้าแล้วโอเค
โอเค
นะ เรารอให้มันเช้าแล้วเราค่อยวิ่งออกแล้วกันนะกูไม่ไปได้ละ
โอเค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 
ไป ไป
ไปเถอะไปเถอะ
ออกกันเถอะ อู้
เอากันเถอะเอากันเถอะ
รอดแล้ว
โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเออในที่สุดกูก็แหกปากสักทีไอ้
นะครับผู้ชม
แน่นี่หว่าไอ้ควายเอ้ยเกมอย่างนี้ใครก็ทำได้ไอ้เป็น
ตัดภาพไปเมื่อกี้
ไหนวะ โอ้ย
เยสฮอมารับแล้วว่ะ ไปแล้วครับผมหนี
ควายไหลควาย
นะเราทิ้งคุณไว้ข้างล่างนะครับแต่จริงๆก็ขึ้นด้วยกันนะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน ยอดเลยเออสุดยอดเลยฮอหล่น แม่บอกกูรอด เดี๋ยวหัวใจจะวาย